อือ
เห็นแต่เด็กน้อยมันนึกมาอันหนึ่งข่าวแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ
น้องแรงหนึ่งข่าว
น้องหยังก็ดุ
น้องแรง
น้องแลง
น้องแรง
โดย
จักปีแล้วจักปี
แม่นห้าปีแล้วบ่ลูก
บ่กลัวแล้วบ่แม่
จังว่า
เพราะว่ามันจะเข้าหกเจ็ดแต่ได้นี่นะทำนี่อืมสาวดากินจักคนดุ
สองคน
สองคนเอ๊บตึมอืมโอ้ไก่เจ้าเนาะไก่ยวง ขายได้โตเท่าไรล่ะทำนี่เออเคยไล่อยู่บ่รถถีบนี่
บ่
เกิดแต่เกิดมายังบ่เคยได้รถถีบบ่เอ
โดย
อขี่เป็นอยู่บ่ล่ะบ่ไล่
เป็น
ไปเรียนของไผบัด
เรียน เรียนนำครูเสา
จะไปเรียนขี่นำไผ
สิไปเรียนขี่นำไผ
อ้าวเจ้าก็ขี่เจ้าก็ขี่เป็นจ้ะ
เรียนขี่นำหมู่
โอ้ขี้ลื้อจับของหมู่นี่บ่ก็เลยเป็นเนาะ
โดย
ว้าวจ้ะ
<laughs>
โดยว่าแม่
เอออยากเป็นครูใหญ่มาอยากสอนหนังสือบ่
โดย โดย
เออเจ้าชื่อว่าเอาใหม่ชื่อว่าจั่งใด
ชื่อแลง
ชื่อน้องแลง
โดย
โดย
ชื่อเจ้าเขียนว่าแนวใด
เขียนตัวมอแมว
ฮึบอึบอืมซอยว่าจั่งใด
จะให้หมอลำขึ้นก่อนแล้วข่อยก็จะคอยน้ำลัง
ว่าลองซอยเบิ่งดูหาท่อนหนึ่งอ่ะ
หาในจะดีเด้อหักหอม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะพอดีอ่าแวะมาเล่นนำแม่เลาหน่อยหนึ่งพี่น้องพากันเฮ็ดหยังน่ะแม่
อ่ะเอาเบี้ยวเกลือ
เอาเบี้ยมะเขือเออสบายดีสบายดีแม่สบายดีเด้อ
พ้นจังเจาะแม่ปลูกมันแก้วลูกเอ้ย
พ้นยองเยาะ
เออพ้นจะแล้วแม่ปลูกมันอ่อนย้ำลูกหน่อยหายังที่ได้อ่อนอ่อย
เลย โอ้ยมีคำเว้าคำจาเนาะเราเนาะ
เออ
เป็นรีได้แม่ข่อยยังวะ
แม่เจ้าบ่แม่แท้ๆนี่บ่
มาแล้ว
เอาเลยเอ
เอาเขียดเขาบอกวางหลายตึก
อ
เอาล้นนะ
เอา
อาๆ
กลับมาจับเจ๊แหละ
บ่บ่พอ
อืม
ให้นะก็หน่อยหัวผักหน่อย
ได้เลย บ้าไม่มี
แล้วปลูกผักบ่นี่
เขาจะไม่มีหัวพัก
ปลูกผักปลูกบักพริกปลูกบักแตงเนาะ
จะไป
เช่เช่เอามามาชัวว่าอะไรมาจะได้ลูกแม่ยันเดียวบักแตงแม่เอาพาไปที่บอกแล้วมาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม คำว่าพายธงอยู่ซี่นี่ขายเลขเลยคนนี่นะ
อืม
เห็นบ่
ฮะ
บอบอได้ขายเลย
เออแล้วก็พายธงอยู่ซี่เพิ่นจะขายเลขก็เลยแล้วก็
อันนั้นทางโทรศัพท์
เออโทรศัพท์ยังตกเหลี่ยแท้
อืม
ห้องอ่าง
อ๋อ
เด้อเด้ออยู่ร้านชาย
เด้อ
อืมๆๆ
เด้
มือเด้อ
อ เด้อ
อา ย
แม่ก็บ่เคยปลูกแม่สิลองเบิ่งหมอบ่เคยลองลิ้นหมอบ่เป็นสิลองเบิ่ง
นั่นดิ
หมอบ่เคยหอนเมาสิลองลิ้นเบิ่งหอนคำลูกเอ้ย
แหละ โอ้เว้าไปเรื่อย
เป็นเลยได้เราได้
ๆ <laughs> ข้อยยอมเจ้าล่ะแม่ตู้เอ้ย
เออ
เว้าเป็นเนาะ
เออ
อืม
เออฮึอุ้มมึงดูแลอือ
อือๆๆ
อืม
ปลูกขายก็ได้เดะนี่
จังว่าได้ลูกค่ะมันเป็นแม่จะปลูกขาย
อืม สบายดีนางน้อย
อืมสบายดี
เอ้าเฮ็ดดีๆก่อนลูก
เฮ็ดดีๆแม่ลูกให้เฮ็ด
เฮ็ดดีๆแหละ เออ
อืม
<laughs>
มีผู้ชื่อแม่ก็ขายขอได้แม่ก็ให้เงินค้ำบ่ชนเกี่ยวดอกลูกเอ้ย
อื ม อือๆๆอ๋อ
ฮักแล้วบ่ลูก อ่า
อึบ
คอยเอา
รดผักมา <laughs> ตักน้ำมารดอันหมักแตงแม่เจ้านี่
แม่หดแล้วเมื่อเช้านี้ลูกไอ้ว่าแม่ลูก
รดแล้วบ่ บ่ได้รดเช้าแลงบ่
บ่ยันมันเปื่อยลูก
มันยังน้อยอยู่เนาะ
มันยังน้อย
มันใหญ่ก่อนเนาะ
เออ
ลาเมื่อแต่งกับบัวแล้วนะหมู
เอาปูเอาเหยียบไปกระบวยคุณล่ะ
<laughs> เขียดกำลังมันนี่เนาะแม่เนาะ
เจ้าเจ้าเอาเขียนลูกได้เขียนหลาน
อืม บ่เอาแล้วนะ
<laughs> แม่บ่มีแนวกินแม่เฮ็ดน้ำชวนสองมือเลยนี่
เออ อื
ยิ้มแยงนี่แม่ก็บ่ได้นั่ง
ม อยู่นำกันจักคน
อยู่นำกันนี่
นี่เด้อนี่ของเจ้านี่
สอง สาม
สามคน
เออ
สาวหล้าบ่นี่
ลาว่าบ่ลาก็ลาลูกไอ้ตัวเชียหาลาอันนี้
สาวหล้า อื
คำว่าแล้วล่ะกลางหมู
ม อืมๆๆ
อืม
ก็ยังเว้าขอโทษเนาะพี่น้องเนาะยังเอาลูกเอาเต้าอยู่เนาะมันมาเองบ่
มันบ่ได้มาแม่หากอยากได้ลูกเอ้ยแม่บ่มีคน
เอ อจักคนลูกจังเบิดน่ะ
ชาม
เอ้ยเนาะมี
แม่ก็บ่ตัวดอกชาม
มีลูกส่ำเฒ่าเด้อันนี้พี่น้องเอ้ย
เออ กะยามันถูกจำเท่าพายทงเงินหลักขนองลูกไอ้ถูกจำเท่าพายกระเบื้องหาบขอกะยามัน
โอ้คักๆๆเออ
เออ ถูกกะยา
อืมๆๆ
ไปแม่ลูกเขียด
อืมนึ่งข้าวนึ่งน้ำได้ลูก
เด้หากะข้างหม้อข้าวไปไปไปเถอะข้าวไปลูกเด้เพิ่นถามมึงกำน้ำไป
เออ อ่า ไปๆนึ่งข้าวนึ่งน้ำอีกไป
ไปไป
เอิบ
ไปอยู่พี่ลูกเอ้ยแม่ก็ไปห่มเสื้อแม่เฮ็ดน้ำชวนที่เด้อออกมาทั้งที
อืม บ่ เออบ่เป็นหยังไปห่มเสื้อแหน่ไป
ห่มแล้วแม่ก็สิห่มเสื้อลูกเอามาเขาว่าเอาน้ำมาให้แล้วแม่ไปปะ
บ่ดีเอาให้บ่
บาลีเอาให้เสื้อนอนแม่ก็ปูเลยเด้
อืม จ้าๆฮึบอาเราปลูกผักปลูกหญ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม อืม
นึ่งอยู่ไสอะน่ะ
กูเด้แม่ข้างมาหนึ่งเลยลูกเออน้ำกะยาเด้เชื่อแม่แม่ก็ไปอำดอกหนึ่งเชื่อื
อ ม
เด้ลูกเช้าก็ชงดวงบาลีเอาให้ฮะแหละ
อือๆๆๆ
โรงเรียนแหละเมื่อแม่บอกแม่ครูวัดบ่ให้ใช้ชง
โอ้
อืม
เอาพี่น้องเอ้ยมาเห็นแต่เด็กน้อยนึ่งข้าวบาดนี้มา
อืม อืมเอาเชื่อลูกเชื่อ
นึ่งข้าวก็นึ่งข้าว เนาะ
ข้าวเขาอยู่เทียงก็ได้
เออ คะ
เขายังอยู่เทียง
เออ ไปเอาข้าวมาลูก
ข้าวแรกหนึ่งเขา
โอ้ยกี้นี่ก็เห็นเราไปตักน้ำมาแต่มาแต่มาแต่หนองบ่ลูก
มาแต่โรงเรียน
โดย
โอ้
โอ้ยเถอะเด้อลูก
อืมๆได้อยู่ดอกได้อยู่
ไปจูบไปไกล
อาโอ้ไก่หลาย
ฮ่าฮ่า
ไก่หลายเนาะตู้เนาะ
เจ้า
ฮึบ โอ้มันยังนะใบตองยังลูก
ไม่ต้องพูด
อ๋อมีได้มันขึ้นอายบ่เบิ่งนะว่าใช้ไมค์ก่อนมันถึงได้ยินเสียงเจ้า
โดย
เออ
ใช้ว่ามากระบวย
<laughs>
ผมมีกระบวยบ่ลูก
เออ
เห็นแต่เด็กน้อยมันนึกมาอัน หนึ่งข่าวได้พี่น้องเอ้ยบาดนี่เนาะ
น้องแรงหนึ่งข่าว
น้องหยังก็ดุ
น้องแรง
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 โดย
จักปีแล้วจักปี
แม่นห้าปีเลยบ่ลูก
บ่กลัวแล้วบ่แม่
จังว่า
เพราะว่ามันจะเข้าหกเจ็ดแต่ได้นี่นะทำนี่ อืมสาวดากินจักคนดุ
สองคน
สองคนแม่เจ้านี่
โดย
อันพ่อเจ้าไปไส
บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่ฮู้นี่คือแบบใดบ่ฮู้จั่งใด
จักเราไปทางใด
แล้วแล้วเรามาเถียงอยู่บ่
มาอยู่
โอ้ บ่ฮู้ว่าพ่อไปไส <laughs> เออ หั้นใหญ่มานี่งามเด้นี่พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยผู้นี้เนาะ เออไปเอาหยังเด้บัดนี้ เราปลูกผักปลูกหญ้าพี่น้องเอ้ย อ่าปลูกหมากแตงเนาะ เออ มาเปลี่ยนบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะสิได้บ่เบื่อเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เออเยี่ยมยามเถียงนั้น แล้วก็เยี่ยมมาเยี่ยมยามถามนี้เถียงนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เอ๊บแป๊บ
ลากก็ด้วยลากหวยเด้อลูก
เออ
เอ้า เอ๊บ จักกินนี่จะไปตักน้ำกินหรือน้ำใช้
ทำกิน
โอ้ ส่ำนี้ก็ได้เหือได้แฮงน่ะเนาะ
ได้เลยได้ลูก
อ๋อ
บ่ได้เหือได้แห้งบัดบ่มีคนใช้
อืมๆๆ
แม่ก็บ่ได้ตัวดอกแม่ได้ชาม
อืมจ้ะๆเดี๋ยวๆแป๊บหนึ่ง แป๊บพุ่นน่ะไปหม้องลำนึ่งข้าวก่อน
ผู้ลูกผู้เอาไปผู้เด้ออีลานางข่าวมาเด้อยันไก่งวงเฮาจกเด้อ
อา
เออ
โดย คือนึ่งไก่แท้ข้าวกะแม่
นึ่งข้าวมันแม่ยันคนมาเอาไก่แม่
โอ้ <coughs>
ได้ได้ได้สิจก
อืมๆๆ ฮึบ เลย อึบตึมอืม ได้กินเหือกินแฮงญ้อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้ว
นี่แหละเพิ่นว่า
น้ำลูกเอ้ย
นี่แหละเพิ่นว่าได้ลูกผู้หญิงนั่น ได้เหือกินเหือกินแฮงกว่าผู้ชายหลายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ คันผู้ชายนี่ยังบ่ได้เด้อส่ำนี้ ผู้หญิงนี่
ได้ได้ลูกชายแม่ผู้เดียวก็ได้กินแห้งได้ตักน้ำได้
บ่
ทำอยู่ในรถ
<coughs> อืม
อ้ายมันแหกกลับบ่ใหญ่ไปได้
โอ้ย โอ้ไก่เจ้าเนาะไก่ยวงขายได้โตเท่าไรล่ะทำนี่
บ่รู้
บ่
ทางแม่ไม่ได้ขายแม่แพง
<laughs> เออเออเออเอาเอาพี่น้องเอ้ยสุมฟืนสุมไฟใช้น้ำกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเอานางน้ำครับอ่ามาพี่น้องเอ้ยงามนี่นี่ใหญ่มากนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอืม
งามเอื้อยมันก็งาม
เนาะ
เอื้อยมันหาตุลูกกบเอื้อยอันนี้หันเอาผัวอยู่ภาคนะแม่ก็ไม่ได้อ่ำ
เออ อืมได้ผัวคนไทยบ่อืม
เจ้า ได้ลูกสามคน
อืมอืม
คอยเข้าประตูอะ
อืมพ่อเพิ่นไปไสล่ะพ่อพ่อเด็กน้อยไปไส
พอไปหางาน
อ๋อมาเราบอกนางน้ำเด้อ
นั่งค่ะ
โดย
ขอบใจ
<laughs> เอาไปตองพี่น้องเลย
ค่ะ เจ้า
ใบตองปกข้าวเอานึ่งข้าวกินกันยังดุ
เครียดค่ะเอาเครียด
กับเขียด
กับเขียดกินนี่บ่
เอื้อยมาเลยค่ะ เจ้า
โดย
อืมผลทั้งนั้นกับพันแขนคูณเลย
แม่บ่เป็นไปลูกเอ้ยแม่อยากเห็นน้ำชวนแม่ก็บ่อำดอกท่านแม่ไปหาก็ได้
<laughs> เออ เออเออ
เข้ากับแม่ไปหาก็ได้อยู่
เออ
ทางมากับลูกหลานบอกให้เอาอยู่แม่ก็บ่อายดอกบ่อำดอก
อืม
คือแนวนี้แหละ
เขาโรงเรียนปสอง
โดย
เจ้า
มีชุดมีชุดอันโรงเรียนเข้าไปจักจักชุดล่ะ
บ่ม
บ่มีแล้ว
ี
บ่มีบ่ลูก
บ่
อื
โดย
มีบอกเพิ่นเด้อลูกเด้อ
ม เป็นหวัดบ่
เป็นวัดแล้วมื้อชุม
โดย
<laughs>
เจ้ามามื้อน่ะก็ไข่กลางคืน
เฮาก็ไข้หาสิไข้แน่มื้อนี้
<laughs> มันว่าเจ็บหัวบ่ยาวเอ้ย
คือ เฮาแม่นเจ็บหัวคือกันแม่เอ้ย
อืม เจ็บหัวมันว่ะบ้านนี้แหละเพิ่นไปห่มผ้าแล้วคอยง้อมมึงอายคิงเพิ่นนั่นอะไรก็คือไผคอยฮื้อออกเพิ่นอยากคอยยันมันดิ้น
เออ อัน อืม อืมเดี๋ยวๆเราอาจจะถามใหญ่มาอยากเป็นหยัง
อืม อยากเป็นนายคร
อยากูเป็นนายคร
อยากูบ่อยากเป็นบ่หมอลำคือแม่
บ่จ้ะ
บ่
<laughs> อ๋ออยากเป็นครูเรียนต้องเรียนเก่งๆจ้ะ
อ้าว เห็นแม่เว้า
เออ
ว่าน้ำแม่ซื้อรถถีบให้แม่เด้อแม่บ่มีเงินต่อแม่ยังบ่มีเงินลูกต่อว่า
อยากได้รถถีบบ่ลูก
เจ้าจ้ะ
โดย
อืมอยากได้รถถีบขี่ไปโรงเรียนบ่บ่ได้มีรถถีบบ่
บ่ย่างไปซื่อๆลูก
บ่
เออ
บ่มีจะว่าเพื่อน
เออๆๆเดี๋ยวพังเดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวเราว่านำน้องเพิ่นก็ได้แหมเออให้น้องเพิ่นตอบก็ได้เด้อเออเคยไล่อยู่บ่รถถีบนี่
เออ
บ่
แต่เกิดมายังบ่เคยได้รถถีบบ่
บ
เอ่อขี่เป็นอยู่บ่ล่ะบ่ไล่
โดย เป็น
ไปเรียนของไผบัด
เรียน เรียนนำครูเสา
จะไปเรียนขี่นำไผ
สิไปเรียนขี่นำไผ
อ้าวเจ้าก็ขี่เจ้าก็ขี่เป็นจ้ะ
เรียนขี่นำหมู่
โอ้ขี้ลื้อจับของหมู่นี่บ่ก็เลยเป็นเนาะ
โดย
เจ้าจ้ะ
<laughs>
โดยว่าแม่นะลูก
เอออยากเป็นครูใหญ่มาอยากสอนหนังสือบ่
โดย โดย
เออเจ้าชื่อว่าเอาใหม่ชื่อว่าจั่งใด
ชื่อแลง
ชื่อน้องแลง
โดย
โดยว่า
ชื่อเจ้าเขียนว่าแนวใด
เขียนตัวมอแมว
มันมีตัวหยังแหน่ เอ้า คันบ่ถูกแล้วว่าสิบอกมันมีตัวหยังแหน่
มีตัวลอลิง
แล้วก็ทางหน้ามันมีหยัง
มีตัวตอตา
เฮ้ยเขียนดูเขียนดูเขียนแล้วว่าเบิ่งดูเขียนได้เบิ่งเขียนใส่ขี้ดินนี่เขียนเบิ่งดู
บ่เป็นเขียน
ฮะ
บ่เป็นเขียน
บ่เป็นเขียน
เขียนเบิ่งเขียน
โดย
อืม
ให้เพิ่นเบิ่งดูลา
เจ้าชื่อแลงบ่
โดย
แลงคือสิมีตัวต่อตามาแต่ไส
มีตัวงองัวพร้อม
บ่มีดอก ใช้เขียนแบบใดเขียนแบบใด
หาเขียนเบิ่งดูเขียนเบิ่งดู
บ่เป็นเขียน
บ่เป็นเขียน
โดย
ยังเขียนชื่อเจ้าของบ่ทันได้ซ้ำนะอันนี้บ่บ่ลูกหึ
ยังถ้าบอกเขียนไหม
ยังบ่เป็น
ยังบ่เป็นเบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วบ่าวสิบอกนี่นี่ชื่อเจ้าแบบแบบแบบนี้บ่นี่แบบนี้บ่แบบนี้บ่
โดย
เจ้า
แบบนี้บ่
โดย
แบบนี้บ่แล้วก็นี่บ่
โดย
นี่บ่สิบ่แม่นบ่
โดย
ถูกบ่น้องแลงบ่
โดย
โอ้ชื่อน้องแลงอายุแม่เพิ่นมาห้าปีโอ้ยแต่บ่ยาวคิดว่าน่าจะกว่าอยู่น่าสิอยู่ประมาณก็เว้าบ่ได้แหล้วเนาะพี่น้องหาก็มีแต่ว่าบ่ยาวคิดว่าน่าสิอยู่จักเจ็ดหรือแปดห้าเจ็ดห้าแปดแล้ว
อันแรกเขาก็เขาบ่ชื่อ
<laughs> บ่ได้จดเข้าสำมะโนครัวบ่
โจทย์อันแรกลูกอะ
อืม
แม่สิเอาสามโนครัวมาเบิ่ง
เออบ่เป็นหยัง <laughs> เออ
บ่แม่เอามาให้เบิ่งกับแม่บ่ถือโทษถือโพยดอกลูกบ่แม่นแม่นะเบิ่ง
ไปเอาสำมะโนครัวมาให้เบิ่งดอกบัดนี้ <laughs> เออเราอยากให้อันผู้พี่น้องเอ้ยไปเอาไม้สำมะโนครัวมาให้เบิ่งเอ้อมื้อนี้ไปโรงเรียนติลูก
โดย
แม่ก็บ่งมงายไปซื่อๆแม่
หือ
คนคนหาชีพหาชีพมันน่ะบ่าวยาวคอยบ่อยากว่าว่านะ
เอ้ยเว้าไอ้นั่น
คอยเป็นว่าเป็นว่านี่เบิ่งดูบ่าวยาวขอยก็ไว้อ่ำนี่นี่นี่
อือฮึ อืม
นี่นี่เบิ่งดูดอนใดนี่เจ้าก็ปืดเบิ่งดูคอยก็บ่ว่าอันนั้นดอก
ไส โอ้ๆมันบ่ทับเราบ่
บ่บ่ชอบดอก
หาเบิ่งชื่อน้องเพิ่นก่อน
หาเบิ่งชื่อน้องดู
เอาเข้าแล้วบ่
เอาข้าวหมดเลยอันนี้ผัวนี่
ผัวบ่นี่
เจ้า
มาจกหม้อได้เนาะ
อันนี้พ่อนี่หากเสียวางเดือนแปดเจ้า
พ่อเจ้าบ่ โอ้แต่ว่าทันได้อัปรูปทันทันได้มีรูปนี่เนาะ
มีแล้วมีกับผู้นี้พอ
บ่นะอัน
พอเสีย
ใช่ๆอ๋อนี่ๆ
อืม
อ่าวันเดือนปีเกิด อันนี้เท่าใดซั้นนี่
นางก้อยแล้วเอาผัวอยู่ภาคนะ
โอ้ ผู้ที่ว่าได้ผัวคนไทยหั้นบ่
เจ้า
เออ
แล้วเพิ่นมาเฮ็ดบัตรแล้วเพิ่นถ่ายรูปติดสำมะโนครัว
อืม
อืม
อาๆๆ มาพี่น้องเอ้ย อ่า น้องเพิ่น น้องเพิ่นเกิด ใช่อันนี้ วัน วันที่สิบสองบ่
แม่นล่ะสิถาม
ถูกบ่
ข้อยยังว่าบ่ถามข้อยก็ได้ยิกก็บ่เจ็บแล้วข้อย
วัน
<laughs>
วันที่สิบสอง เดือน เดือนเจ็ดเนาะ
เจ้า
เดือนเจ็ด ปีสอง ตอนนี้ปีสองพันยี่สิบห้าบ่ ยี่สิบสี่เนาะ สิเข้าสองพันยี่สิบห้าแล้วพี่น้องเนาะ
เจ้า
อ่า ตีไปสองพันยี่สิบห้าก็ได้เนาะ อืม เข้าใบสำมะโนครัวอย่างดีพี่น้องเนาะ
เจ้าบ่ข่าวว่าพ่อบ้านพ่อแสงจะให้เอาเข้า
อืม
คนโรงเรียนว่าให้มีชื่ออยู่ประจำมโนครัวว่าพ่อบ้านเพิ่นเข้า
อืมๆแม่นนั่นแหละเนาะ
อืมแล้วบัดที่เขาไปเรียนไปหยังแล้วมันยากคำเขาใหญ่เขาหน้ากล้าตาบานแล้วว่าเพิ่นเอา
โอ้ เลาชื่อนางผาแหลงเนาะ
อืม
แม่นบ่
เจ้า
โดย
ชื่อผาแหลงเนาะ ชื่อเต็มนามเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ชื่อ
ปากเรียกแล้วไป
ชื่อนางผาแดงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า วันเดือนปีเกิด เกิด อ่า วันที่สิบสองบ่ เดือนเจ็ดบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าหนึ่งห้านี่หมายความว่าจั่งใดวะ บ่เข้าใจคือกัน แล้วเลาเกิด เกิดสองพันสิบห้าบ่จักเนาะ
อืมแต่ตัวไผหมายเถียงตัวผู้ไผคอยหมายเถียงคอยจนบ่ได้หยังหมด
อืม
ผู้เถียงหลังนั้นที่เถียงให้เฒ่าอันนี้มันมีกกธิดาเด้เถียงคอยแล้วน่ะคอยจังย้ายมาอยู่นี่ไผหมายเถียง
อืมๆ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ซาว มันแม่นบ่เนาะ
เพิ่นก็ไปกินหยังได้ค่ะเพิ่นกินหมี่ถึงเจ้ามาให้นะ
อืม
แกงหวานนี่เพิ่นกินนั่นแหละ
อือๆๆ
เขียดน่ะเพิ่นบ่กินน้ำพอดอกเขียด
อือๆเพิ่นบ่กินบ่
บ่กิน <laughs> บ่ยาก ให้ไปตั้งน้ำให้น้องคิดเจ้าบ่ฮะ
หือ
เจ้าก็อยากหา
แม่น ว้าย ตกอยู่สิบปีเด้น้อยๆผู้นี้
แม่นอยู่อ่ะแม่นนะครับเจ้านะอืมถามคอยคอยนำหาบ่ถึงชีวิตลูกอะคอยนั่น
<chuckles> เออ บ่แม่นแล้วเดะ
อืม
ว่าเกิดสองพันสิบห้าแม่นบ่ จัง จั่งว่าแหล้วเพิ่นเขียนตามนี้แหละเนาะ
อืม
สองพันสิบห้า
แต่ที่สีมันของจะสี่สิบอยู่ในใบสำนักครัวนี่นะ
อืม
อืม
แต่ว่าบางเทื่อเพิ่นก็อาจสิใส่เกินบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย
ว่าใส่เกิน
อืม ก็คนใหญ่เติบแล้วเราก็ว่าอยู่ในราวสิบปีแหละไปเนาะ
เจ้า
<chuckles> เออ สิบปีแล้วบ่แม่นได้ห้าปีหกปีนี่
คือคอยนี่ ก็ว่าคุณแนวบ่เฒ่าง่ายคอยว่าอ่านว่าห้าสิบผู้ใดอายุคอยนี่มันเข้าห้าสิบแล้วได้
อื ม อือๆๆ
ถ้าแม่นว่าแบบคนโยงคนหยังนี่มันโกมไปหมดแล้วบ่ยาว
อือๆๆอ๋อ
เออ
อยากได้รถถีบติลูก
โดย
อยากได้สีหยังสมมุติว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้
อยากได้สีชมพู
อยากสีชมพู
โดย
มักสีชมพูนะนี่เนาะ อื
โดย
ม
นี่แต่ได้ลูกขายลูก
อ่า
ขาย
แม่หาหยังสู่กินแต่ละมื้อน่ะ
กินหมี่
บอก
ฮะ ฮะ
กินหมี่คุมื้อ
กินหมี่คุมื้อ <chuckles> ดีแล้วได้กินหมี่
โดย
<chuckles> นี่ไก่เจ้านี่บ่หลายอยู่มีอยู่บ่ไข่มัน
อืม
มี
เอ้ยเนาะ
มีก็บ่กินได้บ่าวยาว
อันจะนอนนำกันจักคนนี่
สองคนลูกคน
อันผัวเดะซะ
ผัวไปหาเงินคอยก็บ่อ่ำดอก
ไปหาเงิน
อืม
หาอยู่ไสแม่
พุ่นเลยไปหาตัดอ้อยตัดแหน่พุ่น
เออ
เออ พุ่นเลยแถวอันนั้นเด้แถวลักเล็กลักเลอะนี่เด้
เออ อ๋อ เออๆ
พี่ชายตัวหนึ่งก็ไปตัดอ้อยน้ำพอ
อือๆ
คอยก็บ่ตัวดอก
อืมอยู่แต่นอนนำกันสองคนบัดนี้
สองคนสาวน้อย
<laughs> สองคนแม่ลูกเนาะอืมอืม
<laughs> อ่าจ้า สองคนสาวน้อย
อืม
มื้อบุญเพิ่นก็เมื่อนอนบ้านข้อยก็นอนผู้เดียว
อืม
สองคืนเมื่อนอนบ้านข้อยก็นอนผู้เดียวเพิ่นเมื่อนอนนำป้า ป้าก็แดงอยู่บ้าน
อืมอืม หาสิเข้าโรงเรียนได้สองปีบ่ล่ะ
โดย
เออคนหลายบ่เข้าโรงเรียน
หลายเติบ
หลายเติบเข้าโรงเรียนอยู่บ้านนาแพกนี่บ่
โดย
อืมยามมื้อแลงนี่จะบางเทื่อก็เจ้าหนึ่งบางเทื่อก็แม่หนึ่งบ่เข้านี่
บ่แล้วมีแต่เพื่อนนึงขอเลยนึงเออขอเลย
แต่เพิ่นบ่ ที่นี่ก็เห็นเพิ่นไปตักน้ำน้ำกินอยู่ห้วยพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าโอ้เก่งเติบเลยเนาะได้กินเหือกินแรงญ้อนล่ะพี่น้องเอ้ยเออน้อยๆหนึ่งก็ดีแล้วดีแล้วนี่แหละเพิ่นว่าได้ลูกผู้หญิงนี่ดีเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าผู้ชายก็ได้อยู่แต่ว่าส่วนมากอยากลื้ออืมแต่ว่าเพิ่นบ่ย้านเนาะพี่น้องบัดน้องๆเพิ่นเถียงนำบัดอยากย้านๆบ่ยาวแหน่พี่น้องเนาะ
บ่ย้านได้
อันนี้น่ะบ่ย้านพี่น้องเอ้ยเนาะเออเสื้อผ้ามีจักโตใส่
บ่มีพอโตเลย
อ้าวจะใส่เป็นหยังจ๊ะ
ตัวตัวเดียวนี่แหละ
ใส่เสื้อบ่าวเสียงว่าพี่มาให้วานนี่เด้นั่นล่ะ
อันนี้นะ
โดย
บ่ได้มาให้บ่เนี่ย
บ่แม่น
โดยจ้ะ
เออบ่ได้มาให้จักชุด
หลายเติบ
หลายเติบ
โดย
โอ้แม่เอาเงินไปให้ไปเข้าโรงเรียนมื้อเท่าไหร่เดี๋ยวตั๋วละบ่าว
ห้าพัน
ห้าพันเจ้าไปซื้อหยังอยู่โรงเรียน
โดย ซื้อปึ้ม
เจ้าสิซื้อคุมื้อบ่ปึ้มอะ
บ่แหละ
เจ้าไปซื้อหยังซะแต่ละมื้อ
ซื้อน้ำปั่นกิน
ซื้อน้ำปั่นจอกเท่าใด
จอกห้า
จอกห้าพัน
โดย
ข้าวเด้ข้าวกินใช้บัดนี้
ออกมากินนา
เอามากินอยู่นะ
โดย
กินน้ำน้อง
อ้าวโตมันบ่ได้ไกลบ่แม่
บ่แล้ว
มันบ่ได้ไกล
บ่ไกลบ่บ่บ่
เออ
ไปกินน้ำน้อง
อ๋อมากินอยู่นะ
ไปลงนะ
โดย
ตอนเช้านี่แม่นย่างมื้อ
โดย
อืมอืมๆๆแม่เอาเงินให้มื้อละห้าพันโอ้ยดีแล้วดีแล้วเนาะ <laughs> เออเบิดแหละขนมละบ่าวกะเนาะเป็นหยังเดี๋ยวละบ่าวสิเอาเงินให้เด้อ
โดย
แล้วไปโรงเรียนมื้ออื่นเด้อ
โดย
เรียนเก่งๆเด้อ
โดย
<laughs> เออใหญ่มาอยากเป็นครูพี่น้องเอ้ยอยากเป็นครูอยากสอนนักเรียนเนาะบ่อยากเป็นบ่ตำรวจจะจับคนเด้อเป็นตำรวจ
โดย บ่ บ่อยากจับ
เป็นหมอลำคือแม่ก็บ่อยากเป็นบ่
บ่
โอ้ใหญ่ม่วนเด้เป็นหมอลำ <laughs> เออเอาซะพี่น้องเอ้ยบ่ขึ้นอายจักเทื่อเนาะ
บ่พอใจลูก
ว่าสิ สิกินข้าวนำนี่กินนำได้บ่
ได้
ได้
เออมีหยังให้ข้อยกินบัดขาไก่เจ้านี่ล่ะว่ากินไป
ได้
ได้
<laughs> อันเพิ่นขายโตเท่าใดแม่ไก่ใหญ่ๆนี่
หกแปดไป
โตหนึ่งนะ
จ้า
บ่เคยจักเทื่อพี่น้องบ่เคยซื้อเทื่อไก่นี่ไก่งวง
อ่ะใส่งวง
โตห้าโตหกสิบเอ้ยโตห้าแสนพู้นน่ะตัวผู้นี่บ่
โด เออตัวผู้ใหญ่
ตัวแม่นี่ได้ซั่นนี่
ตัวแม่สามแสน
อ๋อเพกแพงกว่าเป็ดอีก ไก่งวง
หลานข้อยขายอยู่นาคำใต้
เอ
จนได้สองล้านปลาย
อ มันกินยังนี่
กินน้ำ
เออคะ
บ่มีแนวนี้ก็โห้ยเขาชาเขาปะเขาเปลือกให้มัน
โอ้ อ่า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 อ่ะสารบาวให้
ขอบใจ
ไป
ขอบใจ
เด้อ
โรงเรียนมื้ออื่นนะลูกเด้อ
โดย
ตั้งใจร่ำใจเรียนเด้อ
จ้า
โดย
อืมเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เต็มอยู่พี่น้องเนาะธรรมดาเด้นี่เก่งเก่งเก่งเออปานนั้นเลยเถอะเด้อ
โดย
ระวังออกไปป้าก่อนเนาะโอ้ยแต่สิเมื่อฮอดได้นี่เมื่อบ่สิเมื่ออยู่ระบาวบ่
โดย บ่
เมื่อเอาน้องอยู่เฮือนบ่เอาบ่
บ่
เดี๋ยวระบาวจ้างเอาบ่
จ้างมื้อเท่าใด
คิดฮอดแม่คอยจ้ะ
ฮะ
จ้างมื้อเท่าใด
จ้างมือละห้าสิบพัน
ถามแม่คิดฮอดแม่คอย
นั่งจ้างมือละห้าสิบพันกินกินน้ำละวาวนอนน้ำละวาวไปบ่เมื่อบ่มาเมื่อ
บ่ โดย
เอาจะอยากได้มือเท่าไรซะ
คิดฮอดแม่คอยค่ะว่า
คิดฮอดแม่
บ่จะอยากได้มือเท่าไร
สิอยากได้มื้อเท่าใดข้อยบ่อยากไป
บ่ได้ก็บ่เอาข้อยคิดฮอดแม่คอย
บ่อยากไป
โดย
เอ้าเลี้ยงน้องไหมเลี้ยงน้องละบ่าวก็มีลูกคือกันเรามีลูกประมาณสิเข้าสองปีได้
ได้แม่หญิงบ่
เมื่อเมื่อเลี้ยงน้องป้อนข้าวน้อง
แม่หญิงบ่บ่ยาว
เอาน้องไปเข้าโรงเรียนนำกันเลยเมื่อเข้าอีซิโนไปบ่เมื่อเป็นลูกละบ่าวเป็นบ่
บ่
คิดฮอดแม่
<laughs> เอ้อเมื่อล้างก้นมานำได้เวลามันขี้เด้อ
บ่เป็นหยัง
แม่หญิงบ่บ่าวยาว
<laughs> ผู้ชาย
จ้า
เออผู้ชายผู้น้อยผู้ใหญ่ใหญ่แล้ว
เออ
ผู้ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
ได้สองคนแล้วบ่
โดยผู้ใหญ่ใหญ่เป็นบ่าวแล้วสิบสามสิบสี่ปีแล้ว
เออ
<laughs> ใหญ่แล้วพุ่นนะยังแต่เด็กผู้น้อยนะยังบ่จักหยังอยู่ยังดื้ออยู่เอ้อ
ก็ได้สอง
โดยโอ้ยข้าวสิสุกง่ายอยู่บ่อ่า
อยู่ดอก
อ่า นึ่งข้าวนี่เนาะสิได้กินอยู่บ่นี่
แม่กินอยู่ดอก
อืม
ปากมันเถื่อนเด้อลูกเด้อ
เออบ่เป็นหยังบ่น้องเพิ่นก็ได้เนาะเออเอาความฝันอยากได้รถถีบพี่น้องเอ้ยตอนนี้หลักๆเพิ่นเพิ่นได้ขี่รถถีบไปโรงเรียนเนาะอืมขอให้เจ้าเอ่อมีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อรถถีบให้เด้อลูกเด้อ
โดย
ป้าระวังออกมือป้าก็ได้สละเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแฮงขอบใจหลายๆ
ขอบใจ
สบายดีมาระวังของไม้คืนเลยเนาะอืมฮึบโอ้ยแม่เราก็บ่ร้องเพลงให้ฟังช้ำมื้อนี้เนาะอ่ะอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยร่ำให้รวยปัดกุสู่ทุกคนเนาะอ่า
เพลงมาฟังอีกแหละ
อ่ะย่าแล้วมือใหม่ก่อน
ขอบมาขอบใจ
<laughs> เออเอาอยู่ดีมีแฮงร่ำรวย
มาพาจ้าเด้อลูก
โดยโดยไปละไปละพี่น้องเอ้ยสบาย
ใหม่ก่อนเนาะ
จ้ามือใหม่ก็ได้
มืออื่นก่อน
อ่า อ่ะอยู่ดีมีแฮงเบิดกูสู่ทุกคน
ลายอะถูกเงี้ยถูกควายแล้วลูกเอ้ย
อืมจ้าจ้าโดยโดย
อื่นแม่จะห้องเพลงให้
อ่าอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยไปละร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อสบายดี